เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ โค้ดส่วนลดในเดือนนี้นะคะสำหรับการสั่งซื้อออนไลน์สำหรับเดือนมิถุนายนค่ะ Hoops ยี่สิบสาม วี เอฟ ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันมิเด้ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ มีเพื่อนๆเนี่ยถามมาถึง Paul George ค่ะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าไหนๆเราจะพูดเรื่อง Paul George แล้วเราก็ขยับมาพูดถึงเรื่อง แอล เอ Clippers ด้วยดีกว่าว่าอนาคตของทีมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง รวมไปถึงผู้เล่นในทีมค่ะ ทั้ง Russell Westbrook แล้วก็ James Harden ทีม Clippers ที่ เอ็น บี เอ เนี่ยตามเชียร์มาตลอดเลยตั้งแต่ที่พวกเขาได้ตัว Kawhi Leonard กับ Paul George มา แต่แล้วเนี่ยยังไม่ไปถึงฝั่งฝันสักที
ครับ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็จะไปใช้สนามใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาติดตามรับฟังกัน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยค่ะ Hoop Station นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยใช้โค้ด Hoop ยี่สิบสาม วี เอฟ ค่ะ ก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับสินค้าราคาปกติ แต่ว่าสำหรับสินค้าลดราคานะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยค่ะ มีสิทธิ์เอามาลุ้นรับจับรางวัลด้วยค่ะ
ขอเริ่มมาที่ภาพรวมของ แอล เอ Clippers กันก่อนนะครับ ในฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเนี่ยทีมของพวกเขาชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สามสิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดมองลึกลงไป Big Three ทั้ง สาม คนนะครับไม่ว่าจะเป็น Kawhi Leonard Paul George รวมไปถึง James Harden ถ้าเกิดทั้ง สาม คนอยู่ในสนามพร้อมๆกันนะครับ ลงสนามเล่นร่วมกันเนี่ยทีมชนะ สี่สิบสี่ แพ้ ยี่สิบสี่ นี่คือศักยภาพ แต่ปัญหาคืออะไรปัญหาก็คือพอเข้าสู่เพลย์ออฟแล้วเนี่ยกระดันมาจบลงที่อาการบาดเจ็บของ Kawhi Leonard นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเพลย์ออฟที่ สาม จาก สี่ ครั้งหลังสุดนะครับ ที่ทาง Clippers ต้องจบลงด้วยการพ่ายแพ้เพราะว่าขาด Kawhi Leonard จากอาการบาดเจ็บแบบนี้ ตัวของ Kawhi Leonard เนี่ยเพิ่งต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยมูลค่า
ค่ะ
สาม ปี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ มูลค่าสัญญาฉบับนี้เนี่ยไม่ใช่สัญญาระดับ max contract ของ Kawhi นะครับ แต่ตัวของเขาเนี่ยก็พร้อมรับสัญญา เจ้าตัวตกลงไปแล้ว ส่วนหนึ่งเนี่ยลึกๆเชื่อว่าตัวของเขาก็รู้ดีนะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะลงสนามได้เต็มศักยภาพ การรับสัญญาณแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าทำให้ทีมสามารถขยับตัวไปได้ สามารถมีโอกาสนะครับที่จะเก็บทั้ง Paul George เก็บทั้ง James Harden เอาไว้ได้ ในส่วนของ Paul George นะครับตัวของเขามี Player Option สามารถเลือกได้ว่าจะรับสัญญาปีสุดท้ายมูลค่า สี่สิบแปดจุดแปด ล้านเหรียญหรือเปล่า หรือว่าจะตัดสินใจเลือกเป็น Free Agent นี่คือสิ่งที่ตัวของ Paul George จะต้องเลือก ในขณะที่ James Harden เนี่ยก็เป็น Free Agent นะครับ สามารถพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทีมไหนก็แล้วแต่ แต่ตัวของเขาพอใจได้รับสัญญาที่ดีก็มีสิทธิ์ที่จะจากทีมไปได้เช่นเดียวกัน ไม่ได้แตกต่างกับตัวของเมสันพลัมลีย์แดเนียลไทส์นะครับ นี่ก็เป็น Free Agent พี เจ ทักเกอร์ รัสเซลเวสต์บรูกนี่มี Player Option ในขณะที่เทอเรนซ์แมน อีวิซ่าซูบัก อเมียคอฟฟี่ นอร์แมนพาวนี่สามารถเจรจายืดสัญญากับทีมต่อไปได้ครับสำหรับ แอล เอ Clippers ตัวของเขาเนี่ยต้องการทัพเสริมนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่ง สี่ ตำแหน่ง ห้า ผู้เล่นตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่สามารถยิง สาม คะแนนได้เนี่ยยิ่งดี สามารถเอามาถ่างโซนนะครับเปิดเกมให้ทาง Kawhi Leonard แล้วก็ Paul George สามารถทะลวงเข้าไปวงใน ต้องการผู้เล่นที่อยู่ในส่วนของ backcourt ช่วยยิง สาม คะแนนได้ได้ดีกว่ารัสเซลเวสต์บรูกลักษณะแบบนี้ และก็ต้องการพัฒนานักกีฬาที่อายุน้อยของทีมนะครับดึงขึ้นมาเป็น rotation หลัก เสริมงานให้กับทัพหลักของทีมให้จงได้ ถ้าเกิดสามารถทำได้เนี่ยก็จะทำให้นักกีฬาตัวหลักของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น kawhi หรือว่าจะเป็น paul จอร์จถ้าเกิดยังคงอยู่กับทีมต่อนะครับในส่วนของ
อ่าฮะ
paul จอร์จมีโอกาสที่จะได้เบรกเกมของตัวเองบ้างในฤดูกาลปกติ จะทำให้สภาพร่างกายเนี่ยยิ่งสดเพิ่มมากขึ้น พอเข้าสู่เพลย์ออฟครับ นี่คือภาพรวมของ แอล เอ Clippers
ในการ draft ที่จะถึงนี้นะคะเพื่อนๆ Clippers เนี่ยไม่มีสิทธิ์ draft รอบแรกแล้วค่ะ มีสิทธิ์ draft รอบ สอง อันดับที่ สี่สิบหก ที่ได้มาจาก Pacers ดังนั้นพวกเขาไม่ต้องการที่จะเสีย Paul George แล้วก็ James Harden ไป เพราะว่าเสียสิทธิ์ draft เสียอดีตผู้เล่นไปเยอะมาก ถ้าหากว่าเพื่อนๆจำได้ย้อนกลับไปพวกเขาเสีย เอส จี เอ ในการเอาตัว Paul George เข้ามา ดังนั้น Paul George เนี่ยก็รู้ตัวว่าตัวเขาเองได้เปรียบทีมในจุดนี้ค่ะ Clippers ต่อให้มี kawhi แต่ว่าไม่มี Paul George ยังไงก็ไม่ไหวนะและยิ่งย้ายสนามใหม่ด้วย
ไม่ไหวฮะ
เหลือ kawhi คนเดียวนึกไม่ออกเลยจริงๆว่าอนาคตของ แอล เอ Clippers จะเป็นอย่างไรค่ะ แล้วเอมิเดคิดว่า Harden กับ Paul George จะลงเอยจบลงที่ตรงไหนคะเนี่ย
งั้นขอเริ่มมาที่ James Harden กันก่อนนะครับในส่วนของ
อืม
James Harden เนี่ย ถ้าเกิดพูดในภาพรวมการเล่นของเขากับ แอล เอ Clippers เนี่ย ก็ต้องถือว่าค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะตั้งแต่ที่ทั้งทีมมีการปรับเปลี่ยนบทบาทของรัสเซลเวสต์บรูกนะครับ แล้วก็ให้ตัวของ James Harden เนี่ยยืนเป็นผู้เล่นตัวหลัก ในช่วง สี่สิบแปด เกมนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขัน เอ็น บี เอ All-Star การเล่นของ James Harden เนี่ยถือว่ามีส่วนร่วมมีบทบาทกับ แอล เอ Clippers มหาศาลมากๆเลย ผลงานของตัวเขาคือ สิบเจ็ดจุดห้า แต้มนะครับ แปดจุดสี่ แอสซิสต์ด้วยการ turnover เพียง สองจุดห้า ครั้ง แปดจุดสี่ แอสซิสต์กับการ turnover สองจุดห้า ครั้งเนี่ยถือว่า หนึ่งต่อสี่ นะครับดีมากๆเลย มันก็เลยทำให้เกมของ แอล เอ Clippers เนี่ยค่อนข้างไหลลื่น แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเนี่ยแหละครับ โดยเฉพาะ สิบหก เกมสุดท้ายในฤดูกาลปกติ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ James Harden ครับ ไม่ว่าร่างกายของเขาจะกรอบหรือเปล่า หรือว่าทำงานหนักเล่นเหนื่อยมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่า ในจุดนี้อาจจะมีผลทุกอย่าง เพราะว่าการเล่นในภาพรวมของ James Harden เนี่ยตกลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต้มเนี่ยก็เหลือ สิบสองจุดเจ็ด แต้ม การยิง field goal เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่แฟนๆกังวล พอเข้าสู่เพลย์ออฟอ่ะตอนแรกดูดีครับ เจอกับ Dallas Mavericks ช่วง
อืม
สี่ เกมแรกเนี่ยผลงานของ James Harden ยังคงดีอยู่ ซีรีส์ในตอนนั้นเนี่ยเสมอกันอยู่นะครับ สองต่อสอง แต่พอเข้าสู่เกม ห้า เนี่ยนะครับนี่คือความพังของ James Harden เขามีเพียงแค่ เจ็ด แต้มเท่านั้นเองนะครับยิง field goal แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สามคะแนนเนี่ยยิงเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ถือว่าเป็นเกมที่ สิบสาม ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของ James Harden ที่มีการยิง field goal ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งๆที่มีการพยายามยิง field goal มากกว่า สิบ ครั้งด้วยซ้ำไป ในจุดนี้ถือว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะกลบเสียงวิจารณ์ได้นะครับ พอเข้าสู่เพลย์ออฟจริงๆแล้ว James Harden เนี่ยผลงานตกลง ตัวของเขากำลังจะอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ พอพูดถึงสัญญาของ James Harden นะครับ อยากให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูสัญญาของไครีเออร์วิงกับ Dallas Mavericks ทาง Dallas Mavericks เนี่ยเสนอสัญญา สาม ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญให้กับไครีเออร์วิง สัญญาฉบับนี้ไม่ใช่สัญญาระดับ Max Contract สำหรับไครี แต่เป็นสัญญาที่มากพอ และก็ทำให้ตัวของไครีเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นที่ต้องการ สามารถทำให้ทีม Dallas Mavericks สามารถขยับตัวได้นะครับ เสริมผู้เล่นเอาเข้ามาเสริมทีมมีความแข็งแกร่ง และในท้ายที่สุดก็ทะลุไปจนถึง เอ็น บี เอ Finals สาม ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญของไครีเนี่ยก็ตกลงปีนึงเนี่ยก็เฉลี่ยปีละ สี่สิบล้านเหรียญถามว่าตัวของ
อืม ค่ะ
james harden จะได้ขนาดนี้หรือเปล่า ต้องตอบว่าไม่ถึงนะครับ เพราะว่าผลงานของ james harden เนี่ยเราก็เห็นกันชัดเจนว่ากำลังอยู่ในช่วงขาลง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการยิงการข้ามทุกอย่างดูตกลงหมดเลย ดังนั้นมากที่สุดที่ james harden เนี่ยน่าจะได้เนี่ยก็คือตกแล้วปีละ สามสิบ ล้านเหรียญ เราอาจจะเห็น สาม ปี เก้าสิบ ล้านเหรียญหรือว่าจะเป็น สี่ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญก็ตาม แต่สิ่งที่ แอล เอ Clippers ควรจะต้องทำให้กับ james harden คือ รู้ให้ทำให้ตัวของ james harden เนี่ยรู้สึกว่าเป็นที่ต้องการ
อืม
ไม่ได้แตกต่างกับที่ไครีเขารู้สึกกับ Dallas Mavericks แต่สัญญาของ james harden เนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็ต้องดูด้วยนะครับว่าการเจรจาตกลงสัญญากับ paul จอร์จเนี่ยจะจบลงอย่างไร ตัวเลขมากน้อยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสัญญาของ paul จอร์จด้วย เพราะว่าตลาดของตลาด free agent ของ james harden เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ จุดนี้ แอล เอ Clippers เนี่ยถือไพ่เหนือกว่า james harden เพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะครับ ในตลาด free agent เนี่ยทีมที่มีพื้นที่เงินมากพอที่จะเอาตัวของ james harden เซ็นสัญญาเอา james harden เข้าไปร่วมทีมด้วยสัญญาระดับ สามสิบ ล้านเหรียญแบบนี้เนี่ยมันมีไม่เยอะว่าจะเป็นอย่าง โอ เค ซี Thunder ซึ่งดูแล้วก็ไม่มีทางที่จะเอา james harden กลับไปแน่นอนครับไทม์ไลน์เนี่ยไม่ตรงกัน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส เป็นอีกทีมหนึ่งครับที่มีพื้นที่เงินมากเหลือเกิน แต่เพื่อนๆลองดูครับเพิ่งจากมาแถม
ไม่มีทางเลย Sixers
แถมจากกันมาแบบเจ็บๆด้วยไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ San Antonio Spurs ก็ไม่มีความน่าสนใจที่จะเอา
อืมค่ะ
james harden เอาเข้าไปร่วมทีม หรือแม้กระทั่ง Orlando Magic ที่ต้องการยิง สาม คะแนน
อ่าฮะ
แต่ james harden เนี่ยก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่ตัวเขาน่าจะหยิบเอาเข้าไปร่วมทีมครับ นี่คือตลาด free agent ที่ค่อนข้างจำกัดเหลือเกินของ james harden ดังนั้นครับการร่วมทีมต่อไปของ james harden กับ แอล เอ Clippers เนี่ยดูแล้วน่าจะลงตัวที่สุด ขอแค่มีการเจรจาที่ลงตัวนะครับ มีสัญญาที่ค่อนข้างโอเคกับ james harden สักนิดหนึ่ง
อืม
ไม่ได้ทำให้ตัวของเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าแย่ขนาดนั้น เพราะว่าส่วนตัวก็คงก็ยังคิดอยู่นะครับ แม้ว่า james harden เนี่ยจะรับสัญญามหาศาลนะครับตลอดชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ เนี่ยกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ และยังมีสัญญามหาศาลจาก Adidas อีกนะครับ สิบสามปี
ค่ะ
สองร้อย ล้านเหรียญ ตัวของเขาก็ยังคงต้องการสัญญาที่คาดว่าน่าจะเป็นสัญญามหาศาลสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ช่วง ก่อนจะตัดสินใจ retire เนี่ยแหละ เจ้าตัวคงยังไม่เลือกที่จะโอ้โหตัดสินใจไปรับสัญญาขั้นต่ำไปร่วมทีมกับลุ้นแชมป์อะไรแบบนี้ คงยังไม่ถึงจุดนั้น
อืม
ขอแค่คุยกันรู้เรื่องลงตัวครับ ทีม แอล เอ Clippers น่าจะเก็บ james harden เอาไว้ได้
จริงค่ะถึงแม้ว่า harden เนี่ยจะไม่ใช่ร่างระดับ เอ็ม วี พี เหมือนตอนที่อยู่กับ Houston Rockets ด้วยนะ
อืม
แต่ว่าเขานี่ยิง สาม คะแนนได้ค่ะ เขาเป็น Playmaker ได้ ถ้าหากสามารถ assist ดีๆ แล้วก็ turnover น้อยๆ เนี่ยเขายังคงมีค่ากับทีมแน่นอน
ใช่
เราเห็นในหลายเกมในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยในเกมที่ Harden assist ดี มันก็ทำให้เกมของ Clipper เนี่ยไหลลื่นด้วย แต่ว่าปัญหาของ Harden เนี่ยคือในช่วง Playoff เนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นเนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองใน Playoff ให้ตรงได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่มีทางเลยนะคะ ที่จะกลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานาได้เลยค่ะ และในส่วนของ Paul George นะคะ
ในส่วนของ Paul George นะครับจริงๆแล้วเนี่ยสัญญาของ Paul George กับ kawhi leonard เนี่ยเป็นสัญญาตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ทั้งเขาทั้งคู่เนี่ยมีสิทธิ์รับสัญญาระดับ สี่ ปี max contract นะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญกับ แอล เอ Clippers พอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมทาง แอล เอ Clippers ไม่สามารถให้สัญญาระดับ ห้า ปี max contract กับ Paul George ได้
อืม
ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าตัวของ Paul George เนี่ยถ้าเกิดว่าให้สัญญาระดับ ห้า ปี max ปุ๊บเนี่ยช่วงสัญญาปีสุดท้ายเนี่ยตัวของ Paul George จะอายุ สามสิบแปด ปี ตามกฎของทั้ง เอ็น บี เอ นะครับไม่สามารถที่จะให้ได้ ดังนั้น max contract ของ Paul George ตอนนี้คือ สี่ ปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ในเวลานี้นะครับตัวของ Paul George เนี่ยจะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับ Player Option ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนตามเวลาของบ้านเขานะครับหรือว่า สามสิบ มิถุนายนเช้าตามเวลาของบ้านเรา ว่าจะรับสัญญาปีสุดท้ายนะครับที่มูลค่า สี่สิบแปดจุดแปด ล้านเหรียญหรือจะหรือจะเลือกเป็น Free Agent
อืม
แล้วก็มีการเจรจาตกลงสัญญากันใหม่ และด้วยความที่ทาง แอล เอ Clippers เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่สามารถที่จะให้สัญญาระดับ ห้า ปี Max Contract กับทาง Paul George ได้ มันก็เลยทำให้มูลค่าสัญญาของตัวเขานะครับถ้าเกิดเป็น Max เนี่ย สี่ ปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญจาก แอล เอ Clippers ถ้าเกิดเป็นทีมอื่นที่จะมาเสนอให้ได้ Max Contract สี่ ปีเนี่ยนะครับทีมอื่นๆจะให้ได้ สองร้อยสิบสอง ล้านเหรียญ ก็เรียกว่าแตกต่างกันไม่เยอะนะครับแปดถึงเก้า
ค่ะ
ล้านเหรียญเท่านั้นเอง ในจุดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ทาง แอล เอ Clippers เนี่ยไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มีข้อได้เปรียบอะไรกับทีมอื่นๆที่มีพื้นที่เงินมากกว่า และด้วยความที่ว่าพวกเขาเนี่ยเพิ่งเสนอสัญญาให้กับทาง kawhi Leonard สามปี
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ตัวเลขนี้เนี่ยแหละครับมันเป็นตัวเลขที่ลึกๆแล้วเนี่ยทาง แอล เอ Clippers ก็ต้องการมอบสัญญาแบบเดียวกันที่ให้กับ kawhi ให้กับ Paul George
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่า Paul George จะพอใจหรือเปล่า เพราะเพราะว่าเพื่อนๆลองดูแอดมินตูลองดูนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าทีมอื่นเนี่ยยื่นข้อเสนอสัญญาระดับ สี่ ปี max สองร้อยสิบสอง ล้านเหรียญให้กับ
อ่า
Paul George ในขณะที่ แอล เอ Clippers เนี่ยตั้งใจลึกๆ อยากจะให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญกับ สองร้อยสิบสอง ล้านเหรียญเนี่ยมันต่างกันเยอะมากนะครับ จุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่หลัก
จริง
หลัก แปด เก้า ล้านเหรียญมันต่างกันหลักสิบหลายสิบอ่ะ
อืมถ้าคือถ้าเกิดตูนเป็น Paul George นะตูนก็
อืม
นะอาจจะต้องขยับขยายในอนาคตแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่านี่คือน่าจะเป็นสัญญามูลค่ามหาศาลสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับที่ตัวของ Paul George เนี่ยจะสามารถหาได้
อืม
แม้ว่าตามข่าวล่าสุดเนี่ยทางทาง แอล เอ Clippers เนี่ยเขาพร้อมนะครับที่จะให้สิทธิ์ no trade clause ให้กับทาง Paul George หมายความว่าตัวของ Paul George เนี่ยมีสิทธิ์ปฏิเสธทุกอย่างเลยครับในอนาคต ถ้าเกิดสมมุติว่า แอล เอ Clippers จะเทรดตัวของเขาไปไหน ถ้าเกิดเขาไม่แฮปปี้เนี่ยเขาสามารถปฏิเสธได้ นี่คือสิ่งที่ทาง แอล เอ Clippers เนี่ยเขาพร้อมที่จะมอบให้กับ Paul George แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเรื่องของตัวเงินมากกว่า เพราะว่าเพื่อนๆลองดูผลงานของ Paul George นะครับ ผลงานของเขาเนี่ยคือระดับ All Star นะครับ ยี่สิบสองจุดหก
อืม
แต้ม ห้าจุดสอง rebound สามจุดห้า assist ยิง field goal ระดับ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ดีที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของ Paul George การยิง สาม คะแนนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุ จุดสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่ก็ดีที่สุดในชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของเขารู้ดีว่าเขามีราคา ดังนั้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายนตามเวลาของบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่า Paul George เขาเลือกเป็น free agent เนี่ยอย่าแปลกใจนะครับ เพราะเขารู้ดีครับว่าอย่างที่บอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเจรจาได้ เขาต้องการรู้ว่าทีมอื่นๆเนี่ยจะให้สัญญาเขาขนาดไหน
อือฮึ
แล้วก็มาพิจารณาอีกทีครับว่าเจ้าตัวจะเอายังไง จะเลือกรับสัญญามหาศาลหรือว่าจะ เคลียร์กับทาง แอล เอ Clippers จะจบลงที่เท่าไหร่ จุดนี้เนี่ยแหละครับน่าสนใจเหลือเกิน เพราะว่านี่เหมือนเป็น Paul George เนี่ยเหมือนเป็นคนกุมอนาคตของ แอล เอ Clippers ก็ว่าได้เลยนะครับ
จริงค่ะ ฟังแล้วปวดหัวแทนทีมบริหารจริงนะคะ โอ้โห จะ offer สัญญาให้ Paul George ยังไงนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่
อืม
มันไม่สำเร็จจริงๆล่ะคะ มันไม่ มันไม่เกิดขึ้นน่ะ มีทีมไหนบ้างที่เอมิเน่คิดว่า Paul George น่าจะมีโอกาสไปร่วมทีม
คือพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมองกลับมานะครับว่า
อือฮึ
มีทีมไหนบ้างที่จะมีพื้นที่เงินมากพอขนาดนั้น มันก็จะกลับไปวนที่ Sixers อย่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็น โอ เค ซี Thunder Orlando Magic
อือฮึ
อย่าง Sixers เนี่ยก่อนหน้านี้เราเห็นนะครับว่าโจเอล เอมบีดเนี่ยมีการพูดเขี่ยส่งสายตาเขี่ยใน เอ็น บี เอ Final หยอดไปให้กับทาง
ค่ะ
Paul George เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทาง Sixers เนี่ยมีพื้นที่เงินระดับแบบกว่า หกสิบ ล้านเหรียญเลยนะครับที่จะสามารถให้สัญญาระดับ Max Contract กับ Paul George ได้ สี่ ปี สองร้อยสิบสอง ล้านเหรียญเนี่ยให้ได้แน่นอน นั่นหมายความว่าในช่วงสัญญาปีสุดท้ายของ Paul George นะครับ ถ้าเกิดมาอยู่กับ Sixers จริงๆเนี่ยช่วงอายุ สามสิบเจ็ด จะเข้า สามสิบแปด เนี่ย Paul George รับระดับ ห้าสิบหกจุดห้า ล้านเหรียญเลยนะครับ ซึ่งถือว่ามหาศาลมากๆนะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญกับ สองร้อยสิบสอง ล้านเหรียญเนี่ยมหาศาลแตกต่างกันมาก ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับที่ถ้าเกิดทาง Sixers เนี่ยเขาต้องการจะดึง Paul George มาจริงๆเนี่ยก็เสนอสัญญาตุ้มเดียวเข้ามาเลยแม้ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยจะมีกระแสข่าวออกมาบอกก็ตามนะครับว่าทาง Sixers เองเนี่ยอาจจะไม่ได้พยายามดึงตัว Paul George เข้ามาร่วมทีมแล้ว
อืม
แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่กระแสข่าว ตอนแรกเหมือนอยากได้ ตอนนี้เหมือนไม่เอาละ ต่อไปอาจจะดึงมาเลยก็ได้ใครจะรู้ครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่ทาง
อืม
Sixers เขาก็กำลังมองหานักกีฬาเอาเข้ามาเสริมให้กับโจเอล เอมบีดแล้วก็ไทริสแม็กซี่อยู่ ในส่วนของ Orlando Magic กับ โอ เค ซี Thunder เนี่ย สองทีมนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีพื้นที่เงินก็ตาม แต่ถ้าเกิดเอา Paul George เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะกระทบกับแผนการเงินในอนาคตอย่างที่บอกว่าทั้งสองทีมที่ว่านี้เนี่ยกำลังพยายามต้องการที่จะ
อือฮึ อืม
มีแผนทางการเงินระยะยาวนะครับที่จะเก็บเอาผู้เล่นอนาคตไกลอายุน้อยของทีมเก็บเอาไว้ว่าจะเป็นอย่างพาโลแบนเคโรเงี้ยฟรางแวกเนอร์ ในส่วนของ โอเคซี
อือฮึ
ก็จะเป็นอย่าง เจ ดับ อย่างนี้เชตโฮมเกรนนะครับในอนาคตเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะต้องการมาสัญญามหาศาล
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทาง Orlando Magic กับทาง โอ เค ซี Thunder ก็ต้องวางแผนระยะยาวเก็บเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน อีกทีมหนึ่งที่มีข่าวนะครับนั่นคือ New York Knicks แต่ในส่วนของ New York Knicks เนี่ยอาจจะยุ่งยากสักนิดหนึ่ง เพราะว่าทาง New York Knicks เองเนี่ยไม่มีพื้นที่เงินมากพอขนาดนั้นครับที่จะเอา Paul George เข้ามาร่วมทีม ถ้าเกิดจะมาจริงๆเนี่ยจะต้องมาจากการเทรด ถ้าเกิดจะมาจากการเทรดตัวของ Paul George เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยก็คือจะต้องรับ Player Option ก่อน จะต้องรับสัญญาปีสุดท้ายของตัวเขา สี่สิบแปดจุดแปด ล้านเหรียญ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการพูดคุยกันนะครับ ทั้งทางทีม แอล เอ Clippers เองเนี่ยก็จะต้องโอเคกับสิ่งที่ทาง New York Knicks จะต้องเอามาให้ Paul George เองเนี่ยก็จะต้องมีการเคลียร์ให้เข้าใจนะครับ คล้ายๆกับพาสคาลเซียคัมที่ย้ายไปอยู่กับเพเซอร์สว่าถ้าเกิดเขาตัดสินใจมาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์จริงๆแล้วเนี่ยจบฤดูกาลหน้าปุ๊บเนี่ยจะต้องเซ็นสัญญาต่อเขานะมหาศาลระดับไหน จะต้องให้เขาเท่าไหร่ คล้ายๆกับที่พาสคาลเซียคัมกำลังจะได้จากเพเซอร์ครับระดับ max contract นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องมีการพูดคุยกันที่มันจะยุ่งยากมากกว่า
อืม
ทาง Knicks เนี่ยก็อาจจะเสนอผู้เล่นอย่างจูเลียสแรนโดอย่างโบยานบอกดานโวิช
ค่ะ
รวมไปถึง สิทธิ์ draft รอบแรกอาจจะอีกสัก สอง สิทธิ์ ก็ดูว่า แอล เอ Clippers พอใจหรือเปล่า ถ้าเกิดพอใจตกลงก็อาจจะเกิดการเทรดเกิดขึ้นได้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับอย่างที่บอกว่าแน่นอนว่าทาง แอล เอ Clippers เนี่ยไม่อยากจะเสีย แต่มันก็เป็นเรื่องของตัวเงิน ดังนั้น Paul George เนี่ยเป็นสัญญาที่น่าสนใจเหลือเกินสำหรับแฟนๆ แอล เอ Clippers ถ้าเกิดเสียไปเนี่ยเดือดร้อนแน่นอนครับ
แต่ฟังดูแล้วเนี่ย Clippers ก็ยังคงมีหวังอยู่ถูกไหมคะไอมิเด
ใช่ฮะ
ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าเก็บทั้ง Paul George แล้วก็ James Harden ไว้ได้เนี่ยหมายความว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องเลยภาษีเส้นที่สองขึ้นไปแน่ๆเลย
แน่นอนฮะ
และทีนี้ล่ะคะสำหรับคนอื่นในทีมอันนี้ก็พูดถึง Clippers ซะคนอื่นในทีมที่น่าสนใจอีกค่ะ
ก็มีอย่างเทอร์เรนซ์แมนเนี่ยนะครับเขาเหลือสัญญากับทีมอีกหนึ่งฤดูกาลก็สามารถเจรจาต่อสัญญากับทีมออกไปได้
อ่าฮะ
สี่ ปี สี่ ปี เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด กว่ากว่าล้านเหรียญเนี่ยนะครับสัญญาของ เอ็น บี เอ นักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยสามารถถือได้ไม่เกิน ห้า ปี
อือหือ
นี่คือส่วนของเทอร์เรนซ์แมนในส่วนของนอร์แมนพาวเนี่ยเขายังคงเหลือสัญญากับทีมอีก สอง ปี ดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญากับทีมออกไปอีก สาม ปี ก็ต้องมาดูกันว่าทางนอร์แมนพาวเนี่ยเขาจะเลือก เจรจาต่อสัญญาและรับเลยหรือเปล่า หรือว่าจะเล่นไปก่อนดูผลงานของตัวเอง เรียกราคาของตัวเองด้วยผลงานของตัวเองหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นอร์แมนพาว จะต้องพูดคุยกับเอเจนต์ส่วนตัวของเขา และจะตัดสินใจยังไง เดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกัน และอีกคนหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆจับตาดูนั่นคือรัสเซลเวสต์บรูครัสเซลเวสต์บรูคเนี่ยมี
ค่ะ อืม
player option นะครับสัญญาคือ สี่ ปี สัญญาปีสุดท้ายของเขาคือ สี่ ปี แต่แว่วๆมาว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะเลือกเป็น free agent เพราะว่าตัวของเขาต้องการบทบาทในการเล่นที่เพิ่มมากขึ้น เขารู้สึกว่าทาง แอล เอ Clippers เนี่ยจะใช้งานเขาน้อยลง โอกาสในการเล่นน้อยลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการแสดงผลงานในสนามน้อยลงด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ตัวของ Russell Westbrook เขาอาจจะอยากเดิมพันกับตัวเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง แอล เอ Clippers เนี่ยเขาก็แฮปปี้แล้วก็โอเคกับ Russell Westbrook มากๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็มาดูกันครับว่าทาง Russell Westbrook จะตัดสินใจยังไง ถ้าเกิดเลือกเป็น free agent ปุ๊บแล้วยังไม่มีทีมไหนที่ ให้เขามากกว่า หรือว่ายังไม่มีบทบาทในการเล่นที่ดีกว่าเนี่ยก็อาจจะยังคงอยู่กับ แอล เอ Clippers ต่อไปครับ ก็มาว่ากันต่อไป
ในส่วนของเวสต์บรูคเนี่ยก็เข้าใจได้จริงๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ขนาดเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะ โอ้โห ยังสลับซับซ้อนแล้วก็สนุกขนาดนี้เลยค่ะ เรามารอดูกันนะคะ
ใช่ครับ
ว่าทางทีม แอล เอ Clippers เนี่ยจะปรับทัพเสริมทีมอย่างไร ก่อนที่ในฤดูกาลหน้าเขาจะไปเปิดสนามใหม่อย่างตอนแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้นะไอมินเอเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะหลับตานึกถึงภาพชักธงขึ้นขื่อหลังคาภาพนั้นก็ยังคงกลายเป็นภาพฝันไปค่ะ แฟนๆ Clippers ก็มารอติดตามชมกันค่ะ ว่าพวกเขาจะปรับทัพเสริมทีมได้ดีขนาดไหนเพื่อต่อสู้กับฝั่งตะวันตกที่โหดร้ายเหลือเกิน แต่ว่าวันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ตูนชอบมากนะเนี่ย เราใส่เสื้อทีมทั้งสองทั้งสองทีมในเมือง แอล เอ เลย แล้วก็เป็นทั้งสองทีมที่ยังแบบ เออ จะเอายังไงดีนะ
Clippers ตอนนี้เนี่ยหลักๆคือ James Harden กับ Paul George ก่อนครับและเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม ใช่เลยค่ะ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ